สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์นะคะ เห็นยายจันดาแวบๆ ทำอะไรกัน เอายายจันดามาแล้วบ่ เออ เพิ่งมาเมื่อกี้นะ อ้าว คือผูกมันไว้แล้วบาดนี้ตัวนี้นะ
มันออกไปทางรถค่ะ
เอ๊ะ
มันออกไปทางรถ
คือเริ่มมันจัดการแล้วบาดนี้ เฮ้ย คือเริ่มได้ผูกแล้วบาดนี้ เฮ้ย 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 หยุด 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 น้องแมว ใจเย็น ใจเย็น หยุด เอาอาหารให้น้องแมวก่อน ให้มันออกหนีปะก่อน คือได้ล่ามแล้วเนาะบาดนี้เอ้ย
ไปทางรถ
เออ
ถ้าบ่อยากให้มันออกไปทางรถ
มันบ่ไปดอก อย่าไปผูกมันหลาย ปล่อยมันแน่ มันสิเป็นตัวนั่นละบ่นี่
จ้า มันน่ะ
เมื่อหลังเฮาอั่นจับนางดาผูกเนาะ ยายจันดา เอาไปเลี้ยงแมวกัน เลี้ยงให้มันเรียบร้อย เออ เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ คุณลูกอยู่ทางพุ่น เอ้ย มันหิวนะ ปล่อยมันก่อน เนี่ย ปล่อยมันก่อนนี่ อย่าผูกมันหลาย เออ แม่นอยู่ ผูกมันก่อนอีหล่าคำแพง เป็นไปได้อย่าผูกมันเถาะ มันก็อยากเป็นอิสระ ให้มันกินก่อน ผูกได้บ่น่ะ เออ มันบ่ไปดอกในทางน่ะนะ
ไปไหน
มันก็อยู่ของมันล่ะ มันภาษาหมาแมวล่ะ โอ้ย อีหยังนี่ คุณตากินข้าวแล้วบ่
ยังครับ
ยังเลยเหรอ บ่มีหยังกินบ่
ครับ
ฮะ ยายจันดาเอาหยังให้คุณตากิน
เอาขนม
ซื้อมาบ่เมื่อกี้น่ะ
มาแต่วัด
อ๋อ เอามาแต่วัด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนั่น
แมว เบิ่งหมา ก็จะกินพอแมว
มันก็หิวเนาะ
แมวมันก็หิว
โอ้ย ไป มาเด้อ เดี๋ยวหนูจัดกับข้าวให้คุณตาก่อน ใส่นี่ มีหามีด ไปตัดฟืนบ่
โทรศัพท์ไปเจ้าลักเอามื้อเช้านี่
ฮะ ผู้ใด
ไว้อยู่เฮือนหั่นนะ
โทรศัพท์เจ้าถืกลัก
แม่ก็ฟังเพลงคู่มื้อคู่มื้อ เออ
ถืกลักจ้อย
จักว่าบ่เห็นสองเครื่องอยู่
เออ
เช้าลักมาเช้านี่
โอ้ ห้องบ่มี ห้องสิลักเนาะ คนก็เลยเนาะ
นี่จะตื่นมาว่าลูกชายบอกว่า ใส่แม่โทรศัพท์บ่จักแล้วว่าอยู่บ้านนอนแม่มึงเปิดอยู่เด้ จักไผไปลักอะ
จักไผไปลักว่าซั่น บ่แม่นลูกชายเจ้าเอาไปบ่
บ่แม่นเด้เจ บ่ มันยังบ่ตื่น มันยังบ่ตื่น มันเพิ่งตื่นวางได้ มันเพิ่งตื่นวางไปวัดนี่
โอ้
ยายจันไปเอาฟืน
เอาคุณตากินข้าววันนี้ มีหยังกินแน่มาดิ
เวลาอีกงานออน
โอ้วางนี่มีอยู่ถ้วยซ้ำเดี๋ยววางเปล่า
เจ เจหาเบิ่ง
มายามใดก็ว่างเปล่าเอาคุณตากินข้าว
อืม
เจ้าไล่แมวเด้อยายจันดาเด้อ
ค่ะ จะอะไรแมว
ยายจันดานี่ดูแลดีกว่า อันเรดาผู้ใด เนาะยายจันดาเนาะ บ่ปากแล้วเนาะยายจันดา
จะทำตามาเลี้ยงเราจะในปีตอนทำ
มากินข้าวกินน้ำมาเนี่ย มันยังนี้โอ้ยถุงเต็มมาบ้านก็เก็บเลย เอานี่
จากรถจีนไปเบิ่งกับเรดา
เมื่อวานนี่กินก๋วยเตี๋ยวบ่ กินก๋วยเตี๋ยวยามบ่ายสิหนูเอามาให้เนาะ
กินอยู่บ่ ว่านะ
กินเลย กินข้าวกินน้ำมา กินข้าวเจ้าแล้วข้าวเหนียว
เขาเจ้าก็ได้
ข้าวเจ้าก่อนเนาะ
เจ็บ
วันนี้ข้าวเจ้าบ่หลายปานใดเด้อ ก็ กินหลายอยู่กินได้หลายอยู่ดอกข้าวเจ้านี่ จักสิเบิดบ่เบิดอีนี่ อันนี้กับข้าวเด้อนี่
อะไรแมวแมวมันลายเรดามีเว้งออนตาได้เรดาได้
มีไก่
จากแมวเจียหรือกล้วยเจียนี่
เออ ป้อเมื่อกี้นี่หนูก็ คือเดี๋ยว หนูก็ลืมสีไก่อยู่เฮือนให้
จะให้แมวกินอย่าพาวแมวไปเลย
ไป มาไปลูกไป ถอดถุงมือก่อน
ลูกไป
ใช้ซ่อนเจ้าบาดนี่ หนังดาเอ้ยซ่อนกระโบล่าง พวน โอ้
เจ
ย
เจเบิ่งเอามีอยากโตล่างไว้
ดาเอ้ยเอาซ่อนมาแน่
เรดาเอาซ่อนมาแน่ล่างมาแน่ซ่อนล่างแล้วมาซ่อนหัน
ยังบ่ทันล่างเลยซ่อนนี่ล่ะกาแฟเอ้ย
นี่
อ๋อในบอกอ๋อจับก่อนสิเดี๋ยวหนูฉีกให้ก่อนไปละไปละ
แมว
เจ้าได้กินแล้ว เดี๋ยวหนูฉีกไก่ให้ก่อนเด้อ ก็ลืมฉีกอยู่เฮือนเมื่อกี้น่ะมันฮ้อนก็เลย
ไปเร็ว
บ่ได้ฉีกมาให้เอายายจันดาน่ะ
ลูกแมวก็ไหล
โอ้ย แอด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 
เรดาไปจัดการ
โอ้ยเลี้ยงแล้วก็ยังสีมาอันนั้นอยู่
เรดาไปจัดการแมวไปไหนไปโลนไหน
เอาสิอันนี้ไก่นะคะ
จักไปใส่ปลีอยู่ใส่บ่จัก
เออตามมันนะมันจะกินอาหารตานี่หมดในตามันไม่ได้กินนี่นะโอ้ยเลยดามักเลี้ยงลูกมาแมวอะไรไม่ให้มันเลี้ยงหรอกเจมันตาเราไม่เห็นหุ่งเดี๋ยวแมวมันจะกินหมดอาหาร
เออตามมันนักไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ทั้งรักนี่ เมื่อกี้ก็ลืมอีหลีแหละ ปกตินี่ก็สิบ่ลืมปานนี้ดอก บัดบ่ออกให้เล่าไปเล่ากินบ่ได้เด้บัด
แม่นความ
ไก่อบมันนี่เด้อคุณตาเด้อย่างดีเลยหนูเฮ็ดให้นะบ่ต้องห่วง สะอาดปลอดภัยไร้กังวล เอาหนูไปอยู่เลยสิกินเองนะบาทนี่
เลยได้ประกุมแมวไปในแบบไปตาดูออนตาเจ้าวะไหนล่ะ
แต่อันน่ะ ได้ของมัน
ชิ้นแมวไม่ดักพญาเลยลีดาเนี่ย
มามามา
อาหารจะไหนอะไรเนี่ยแมวจะนี้แบะอาวุธยาโลโต้
เอ ย
เร็วๆหน่อย ก็มาละ
เรากินหมักหุ่งเมื่อกี้นี่ก็จะเอามาให้
กินบักหุ่งบ่คุณตาบ่
ครับ
เมื่อมาให้เหรอ
บักหุ่งยังเนาะ
ไอ้วาด
โอ้ยมันคงน้อย
บักหุ่งน้อยๆเนาะ
น้อย
มันมาอีกแล้ว
น้อยๆก็กินน้อยเดียวแหละ
เจ๊เลยมาอีกแล้ว ลายพดแมวกันเลยฮะ
แต่นี่มันปีกไก่ให้หมาซะมันกินบ่ได้คุณตาเอ้ย
ไป
กินแต่อบกินแต่ส่วนที่มันดีๆไม่กินแต่เนื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ กินแต่เนื้อเนาะ ค่ะ
มานี่ให้มันซะนี่อ่ะ ไปไป
เจ๊เจ๊เลย มันแห้งติ๊กอ่ะ
มาแน่น่ะ
ไปไป
เดี๋ยวไป
ไป
เอาสู้กินซะนี่ ไปไปนี่เออ
เจ๊เจ๊นะตา
เดี๋ยวเดินนี่หนูกำลังเฮ็ดให้อยู่
เฮ็ดอันอยู่
มาเด้อ ใส่ซอสเมื่อกี้
นี่ครับ
อ๋อน้ำคุณตามาหนูจักให้ อันนี้นะคะกับข้าวมัน
อ่า
ไก่อบนะคะ โอ้คุณตาเอ้ย หนูกับเจ้ายังไงตื่นแต่ตีสี่เพื่อเด้อเพื่อสิมาฮอดนี่
ตีสี่
โอ้ตีสี่เพื่อใด นี่ ยายเพิ่นก็ มาเบิ่งมาแย่งเนาะยายจันดาเอ้ยเบิ่งเอานะ ความสุขเล็กน้อย
มือเราผ่านมาทาง
ค่ะ
ต้นนั้นมะขามเลยว่า
เนี่ยต้นมะขาม
พามันพายังมะขาม
จักเรา
มะขามมากระถินเอาไว้กินมาก
เออ หาต้นขี้เหล็กใช่ว่าจะว่าต้นขี้เหล็ก
บ่จังบักเจอไปบักอันไม่แบดได้คลิกนะ
ฮะ
รักนะ
เนาะเจเนาะ บ่บักบัดฝนตกอันกันจังแบดได้เลยด่าเลยคันไม่บักไม่โก้เซอันไม่เกิดได้
นี่เอาไว้กินน้ำเที่ยงธนูมีละมุดน้ำเด้อ
เจอะกรุบละตะกี้โล
มาหนูป้อนก้นคำเดียวโอ้ย ก้างก้าง
แมวเลยดาเรียกโคตรรู้กันเจจักโต๊ะนี่ทั้งมาทั้ง
เขาหลายพวกบ่ฮู้หลายพวกก็กินขับแต่ไปได้เด้อคุณตา
ครับ
เราก็เฮ็ดห้องอยู่ให้เราออกกลางเจ
หนูออกให้หมดแล้ว มาสิเราให้ซิมก้อนคำแรกนะเอ้า เอาเฮ็ดเองบัดนี้บ่กันใส่มือก็ได้
เราก็เฮ็ดเองได้เจแต่ว่าเราเอากระดูกซะก่อนให้เราเฮ็ดเรียบร้อย
เบิ่งขยะนี่ใส่ว่าสิเก็บขยะนางดาน เบิ่ง ถุงใส่ขยะก็บ่มี ถ้าบอกเฮาแล้วว่าสิเก็บขยะ ไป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 
ไม่เอาไม่เอาเลยกัน บาท เอาเยอะไว้
บัดนี้ให้ความสะอาดเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
เออ คาดเลยใส่คาดเลย กินได้คุณตาหนูคุ้มหมาแมวให้ก่อน โอ้ กินข้างในบ่ กินข้างในสะอะ ขยะขยะนี่เก็บ เอาไปกินข้างในเฮือน เอาคุณตากินข้างในมุงก่อน คุณตากินให้อิ่มเด้อคุณตาเด้อ
ครับ
เดี๋ยวหนูสิลงไปเบิ่งเขาเก็บขยะละบาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขามัดแก นะ ยังอีกยังอีกกูตีด้วยนี่กูตาตีตัว ไป ตาดงดงเนี่ยกินเด้อคุณตาเด้อแซ่บบ่คุณตา
ครับ
แซ่บเนาะกินเลย อยู่คนเดียวได้อยู่เนาะ
ครับผม
บ่เบิดก็กินข้ามนามีไก่อยู่เด้อกับหมูยอน่ะนะ ไป ลงไปเบิ่งขยะก่อนบ่เป็นหยังเราอยู่ในมุ้งเลยนะคะมาดามครูก็
เลยมันหิวน้ำไปเลยจ้ะ
หิวน้ำ หิวน้ำเนาะ
หิวน้ำเข้าตัวมันเนี่ย
ฮะ
มันหิวน้ำเข้าตัวแม่ผมเนี่ย
ไอ้หยังก็
ว่ามันหิวน้ำเข้าตัวไปผมเนี่ย
เอาน้ำให้เจ้าแน่
อีจัน
เอาน้ำเข้าส้วม
ครับ
โอ้ได้ได้ได้ พอสิเอาให้น้ำบ่มีน้ำเลยบ่ในส้วมนะ
นี่ก็น้อยหนึ่ง
น้อยหนึงเนาะได้ได้เดี๋ยวหนูจัดการให้ ไปลูกไป เพิ่นจะให้เอาน้ำเข้าส้วมได้ได้ ปลอดภัยเพิ่นอยู่ในมุ้งเอ้า จะได้มัดแล้วมุ้งก็ได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ